สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านวันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนเหมือนเดิมสมาชิกสมาชิกเรามาแลกกูเอกกล้องกระนำชนโคบ้านท่าหรั่งในวันที่สิบแปดนี้นะครับคู่นี้นะครับเป็นงานชนระหว่างโกโนใจจะเริ่มบนทวีศัพท์หรือว่าปีใหม่ กล้องน้องเกมกายโกแปดไพลินบ้านกวนกอบ ชนกับโกโน ทองลายมังกรทะเลหรือว่าชายหาดกล้องนายบ่าวกายโกซ่องทะเล หัวคนนี้จริงรางวัลสองกิโลเจ็ดกิโลอีกสองกิโลเจ็ดกิโลเรามากวางประวัติแบบย่อๆตั้งซองควาย โกโนใจจะเริ่มบนทวีทรัพย์หรือว่าปีใหม่ตัวนี้ก็ว่า ลาดรุดจะนามาซ่องครั้งนะเคยจะนาที่ กลองแอและก็นานาชาติสมาชิกตัวนี้เป็นนัวประเภทฝีมือนะเย็นเย็นไม่ค่อยจนไม่ปะทาเลยสมาชิกตัวนี้ ประเภทต่อกลางนักนะต่อหนับนกมีน้ำใจสำหรับตัวนี้สมาชิก สำหรับพีพีทันใดที่จะเล่นหัวเล่หัวเรามีจองตั้ง ที่หน้าโปรไฟล์นะ ก้าวฟรีจมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสมาชิก เรามากวางพลอตกล้องโกจนกันบ้างละสมาชิก โกโนตองลายมังกรทะเลหรือว่าชายหาดนี่ตัวนี้ก็ว่าชนมาแล้วสามสี่ครั้งนะเคยแพ้นานาชาติสมาชิก แล้วลบมาชนะที่ตรงโบแล้วนะ จนประเภท ตุบต่อป่ากลางนะป่าหนับนก มีน้ำใจกันสมาชิกสำหรับหัวคนนี้ดีเจอดีแล้วสมาชิกแข็งเจอแข็งเหนียวเจอเหนียวใครจะอยู่ใครจะไปมีคำตอบนะสนามชนโคบ้านท่าหรั่งในวันที่สิบแปดนี้นะครับสำหรับพีพีทันใดที่จะเล่นหัวแล้วหัวเรามีจองทางให้ติดตามที่หน้าโปรไฟล์นะสมาชิกข่าวปลีจมปลีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น